พ่อมีลูกสาวชื่อประหยัดจันขามป้อมไหม
ใช่
แล้วเขามีลูกชายไหม
เอ๊ะเขาก็ไปอยู่กรุงเทพนานก็จำไม่ได้นะ
ที่เขามีแฟนเป็นอบังอ่ะ
เขาไม่รู้เหมือนกันเขาไปอยู่กรุงเทพนาน
เขาไปอยู่กรุงเทพนานแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนเหรอแม่ประหยัดเนี่ย
เอามาอยู่เดี๋ยวนี้ไปหาหมออยู่มาอยู่นี่แหละบ้านนี่แหละ
มาอยู่ที่นี่ด้วยกันน่ะเหรออ๋อเหรอ
ครับ
เขามีแฟนใหม่ไหม
มีไหม
เหรอแล้วเขามีลูกไหม
ลูกมันไม่มีด้วยกันมั้ง
อ๋อลูกไม่มีด้วยกันแล้วตอน
ลูกที่เก่าล่ะ
แล้วเขาจะกลับมาเมื่อไหร่พ่อ
เอาประมาณตอนเย็นน่ะ
โอ้ตอนเย็นเลยเหรอ
เขาไปหาหมอผู้เขียวเดี๋ยวนี้
มีเบอร์เขาไหม มีเบอร์ติดต่อบ่
มี
ได้ครับผม
พ่อ แต่ว่าหลานที่เคยมาอยู่กับพ่อตอนเด็กๆอ่ะตอนที่พ่อเขามารับกลับไปอ่ะจำได้บ่จำหลานเจ้าได้บ่ผู้ชายอ่ะ
ผู้ชาย
ชื่อเฟรนอ่ะไอ้เฟรนอ่ะ
จำเฟนไม่ได้อะว่าได้ยินเขาเรียกว่าโอปอโอปออะไรอ่ะ
โอ้
ไม่ใช่มั้ง
ใจกะ ที่เคยมาเล่น
แต่ว่าคนชื่อโอปอนี่ เคยเห็นแต่ว่าคนชื่อเฟนนี่จำไม่ได้
เหรอโอเคโอเค
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า